บึงอ้อบึงงามเพเ่อขามทะเลโจตั้งแต่กำเนิดเกิดก่อละน,ะนาผู้นางที่เขาเล่ากันมีต้นอ้อเขียวชาอุ่มอกเป็นชุมจะอาดจตจานน้ำก็สไสลไหลผ่านดูนาจะอิงนาตะอ่อนในมันไม่แม่น,มน,มนไป เด็ดเจอ้อดสาอ,องดูน้ำบางเป็นว่าฝูงปลาโปเวียนวายมันเกี่ยวกันในตาแต่หลายสยาเสมียก็แวะเจ้ผูกกวนหมูกุ้งซิ้วปลาลดปลาไหลดูเวียนวายกันจุนจุนถ้าอยากเจอให้มาประจำบึงอองงามจริง จุดเด่นของชุมชนตำบลบึงอ้ออาชีพดีมีพ่อและนะ่าครูตายนาะพี่น,อน้องชนยที่หมู่สามอาจารย์ขึ้นเพนนั่งอยู่บ้านก็ตานจุมจานใจก็ดงุงกระเชอลูกหน่อยลูกใหญ่ก็ตานคายตานส่ง ยังช่วยสั่งสอนให้ยกท่งเล่งเรียนรู้ก็มีหลายจากนายใจผสมผสานหมูเปดบ้านนานาลมีตัวตนถายากติดต่อทั้งปลูกพักและเลี้ยงไก่มีรายได้จนเกินพ่อจนทางอำเภอเขาให้ทานช่างนาเพลิน